กัด อุ้ย
หลุด หลุด
ไม่อยู่
หลุด
คาย อุ้ยปากฉีก ซูมกลับยัง
ฉีก เป็นไงมั่ง
ปากฉีกเลย
ฉีกหลุดเลยใช่ไหม
I'm sorry มา
I'm sorry กัด
อยู่ครับ
อยู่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 
เดี๋ยวอย่าหลุดนะ
อย่า
ขอมาถ่ายคลิปก่อน โอเค ซูมกลับยัง
ตุ่มแล้วครับ
7K X2 2.5 เซนครับ
2.5 เซน
สีชมพู ไง
ไม่
นี่เต็มปากเต็มปาก
เต็มปากเต็มคำ
อันนู้นสีเขียวยังไม่ได้ตี
อันนู้นสีเขียวยังไม่ได้ตีค่ะ
อ่ะ
เต็ม
7K X2 2.5 เซน
ได้แล้วหนึ่งตัว เย่
โอ้ยนี่ตี ติดเลย ใหญ่
กัด
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เฮียระวังเด้อ
โอ้มันจะหลุดอะ ออกมาก่อนแล้วกัน
เฮีย เอาปลาก่อน ระวังด้วย
ติดตาม
ไม่นะ ไม่
ถ่ายอยู่ปะ
ถ่ายอยู่ค่ะ ยังอยู่
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดอยา
อย่านะ มาเร็วรีบ
ปาก่อนปาก่อน ตั้งมัน โอ้โห 7K X2 นี่ครับ 7K X2 7K X2 ครับตัวนี้ไม่ต่ำกว่าครึ่งโล
ได้อีกแล้วหนึ่งตัวได้อีกหนึ่งตัวแล้วครับ
เข้าปากครับผม นี่ K X2 สีชมพูครับ
โอเค
ดูคันก็ชมพูนะ
สีชมพู หันก็ชมพู
เปลี่ยนคันแล้วเมื่อกี้คันเมื่อกี้
เปลี่ยนคันแล้วเมื่อกี้
หักไปแล้ว
หักแล้ว
หักแล้วเปลี่ยนปุ๊บ โดนเลย 7K X2 2.5 เซนฝากผลงานไปด้วยครับ
ได้แล้ว
เฮ้ย ลืมรีวิว 7K X2 2.5 เซนสีเขียว กัด
ไม่โดน
เฮ้ย ติดเลยวะ ตัวเล็กมากเลย ใช่ไหม
ใช่
มาตั้งใจแล้ว โอ้
ไม่ได้มา เขาผ่าน
กัด
กันแล้ว
อ่าน กัดแล้ว
ได้
ใหญ่ครับ ใหญ่
ใหญ่มาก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 
เป็นโล เป็นโล
ใหญ่มาก ใหญ่มากอย่าหลุดนะ
เป็นโล
ฮึบ ได้แล้วครับ
เป็นโลก็บ้าแล้ว2 ขีด
2 ขีด
คันมันอ่อน
ฟันมันอ่อนเกิน แป๊บนึง
มาหันกล้องมา
อย่า เอา โอเค
หัน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ชัวร์
ตรงนี้ถึงตรงนี้
เห็นใช่ไหม
อ่าฮะเห็น
7K โอ้โห
ตรงนั้นมันย้อนแสงตรงนั้นมันไม่ได้
น่าจะประมาณ4 ขีด 7K X2
X2
สีเขียวครับ
2.5 เซน
เปลี่ยนสีแล้วโดนเลย ไงเหยื่อเขียวคันชมพู เดี๋ยวจัดครับ
<laughs>
7K X2 ฝากผลงานไว้ด้วยครับ บันทึกเลย
เป็น กองใจจ้า
พอมันคลอง เห็นไหมเอ่ย กัด ได้
กัด ได้
ได้ค่ะ ได้แล้วได้แล้ว
กล่องเจ๊ตามสั่นเมื่อกี้เลยตกใจ
บอกแล้วไม้นี้แหละ
ไม่ซัน
นะ 7K X2 2.5 เซน นี่เป็นไง ตัวเล็กตัวน้อยโดนหมดครับเข้าปากครับโอ้
เออ <laughs> เวอร์เวอร์
เข้าปากครับเข้าปาก
เดี๋ยวตีเสียงให้ตี
7K X2 สีเขียว
2.5 เซน
ฝากผลงานไว้ด้วยครับ มีปะ
อยากได้แบบไอ้ตัวประมาณต้นไม้
โอ้
โอ้กี่สิบโลน่ะ
เป็นร้อยเลย กัด ได้ ได้ครับได้แล้วครับ มาแล้ว ชิง แบบหนึ่งกราบนี่ครับ
7K X2 2.5 เซนสีเขียวแต้มที่5แล้วครับวันนี้ยามเย็น ติดนิดเดียวด้วยไม่หลุด 7K X2 2.5 เซนฝากผลงานด้วยครับ